ทำไมเป็นกรดไหลย้อนมา10 ปี ไม่หายสักที หลังจากที่พูดคุย จึงได้รู้ว่า เพราะท่านทานทุกอย่าง เหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับพฤติกรรมใดๆ เคยทานอย่างไรก็ทานอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทานก็คือยาค่ะ ที่ทานเพิ่มขึ้นทุกปี แรกๆมีปัญหาระบบการขับถ่ายไม่ดี ก็กินยา ระบายบ้าง ดีท็อกบ้าง แต่หลังจากนั้นค่ะอาการมันก็เริ่มที่จะไม่ถ่าย แล้วก็เริ่มที่จะมีปัญหาจุกแน่นหน้าอก เหนื่อยเพลีย ในที่สุดก็คือมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน ยาก็เพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากเป็นกรดไหลย้อนมีปัญหาระบบขับถ่าย ก็ยังจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ยังจะทานผักผลไม้น้อยอยู่ ก็ยังจะดื่มน้ำน้อยอยู่ สิ่งที่ตามมาก็คืออีกโรคหนึ่งริดสีดวงทวาร เป็น3โรคแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็มีอาการเหนื่อยเพลีย ไม่มีแรง หายใจเหมือนกับหายใจไม่อิ่ม แล้วก็น้ำหนักลด ผิวดำ หมองคล้ำ ตรงนี้คือกระทบกับการทำงานของอวัยวะภายใน กระทบกับตับ โรคนี้จริงๆเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลมภายในกาย ดังคลิปที่ดิฉันเคยทำผ่านๆมา เราจะพูดถึงเรื่องลมในกายว่ามันจะมีผลทำให้สุขภาพของเราเนี่ยมีปัญหาได้ มันเกิดจากลม6กอง มันจะมีลมที่พัดลงล่าง ลมที่พัดขึ้นบน ลมในไส้ ลมนอกไส้ ลมที่แล่นทั่วกาย และก็ลมหายใจเข้าออก ลมทุกอย่างในกาย ที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเขาทำงานได้เป็นปกติดี เราจะสุขภาพดี แต่ถ้าเผื่อว่าเขาทำงานผิดปกติ เราก็จะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน การที่ลมภายในร่างกายจะทำงานปรวนแปรผิดเพี้ยน ก็เกิดมาจากพฤติกรรมของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน อยู่ หลับ นอน กินในที่นี้ก็คือทั้งอาหารและน้ำค่ะ บางคนก็คือกินอาหารแสลง กินเกินกำลังธาตุก็คือกินอาหารย่อยยาก กินเยอะเกินไป บางคนก็กินน้อยเกินไป น้อยจนกระทั่งร่างกายไม่พอ บางคนดื่มน้ำค่ะ แต่บอกว่าไม่หิวเลยไม่ดื่ม ดื่มน้ำน้อยเกินไป เพียงแค่เรื่องดื่มน้ำอย่างเดียวค่ะ อยากจะบอกว่าวิธีการดื่มน้ำก็คือใช้วิธีทยอยจิบไปเรื่อยๆ ตั้งแก้วน้ำเอาไว้ในจุดต่างๆ ที่เราไปนั่งทำงานหรือนั่งบ่อยๆค่ะ ตั้งแก้วน้ำไว้แล้วเราก็ใช้วิธีจิบ เพื่อที่จะให้ร่างกายเขาสามารถที่จะซึมซับเอาน้ำหรือความชื้นเก็บเอาไว้ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายของคุณสามารถถ่ายได้ ทำให้ลำไส้เนี่ยชุ่มชื้น ทำให้อุจจาระเนี่ยไม่แข็ง แล้วก็ขับออกได้ง่ายขึ้น การดื่มน้ำค่ะ และปริมาณการดื่มน้ำนะคะ ถ้าคิดง่ายๆก็คือเอาน้ำหนักของคุณคูณด้วย 30 เช่น คุณมีน้ำหนัก 50 กิโล คูณด้วย 30 53 3 15 ก็คือ 1,500 ซีซีหรือลิตรครึ่งนั่นเอง นี่คือขั้นต่ำที่คุณควรจะดื่ม ก็คือไม่ควรจะดื่มน้ำน้อยกว่าที่คำนวณได้นี้ นอกจากนั้นค่ะ การที่เรากินอาหารสุกๆดิบๆ มันก็ทำให้เกิดปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน ปัญหาสุขภาพของเราส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่มาจากการกินล้วนๆ เรื่องของการใช้ชีวิตการนอน การพักผ่อนการออกกำลังกายก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ใจความมันมาจากอาหารที่เราทาน คุณอยากมีสุขภาพดี คุณก็เพียงแค่เรียนรู้ว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณ สามารถทำงานได้เป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการย่อย เขาบอกว่ากินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวก แค่นี้สุขภาพก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเริ่มมีอาการอะไรที่ผิดปกติ ตื่นเช้ามามีความรู้สึกว่ามึนงง มีความรู้สึกไม่สดชื่น มีความรู้สึกเหนื่อยเพลีย ตรงนี้คือร่างกายเขากำลังจะบอกบางอย่างกับคุณแล้วแหละ ว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นภายใน เพียงแค่คุณจัดการแล้วก็สังเกตหมั่นสังเกตตัวเอง โบราณเขาบอกไว้เลยว่า ถ้าตัวตรงไม่ต้องกลัวเงาเอียง หมายความว่า ถ้าคุณทำถูกมากกว่าทำผิด โอกาสที่จะมีสุขภาพที่เสียหายมันก็จะน้อยหรือไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณทำผิดมากกว่าทำถูก โอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยและเป็นหนักขึ้นหนักขึ้น มันก็จะต้องมีแน่นอน ดังนั้นค่ะ เพียงแค่ใส่ใจและดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ เริ่มต้นดูแลตัวเอง ที่ผ่านมาเราอาจจะรักคนอื่นมาเยอะแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปรักตัวเองให้มากๆค่ะ ถ้าคุณรักตัวเองเป็น คุณก็จะรักคนอื่นเป็นด้วยเช่นกัน แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ